สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยๆ top สุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Ford Focus ห้า ประตูเครื่องยนต์ สองพันเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าผสมหนังสวยมากๆเลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่ม Start ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ มูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน กว่าบาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็นำรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ top สุดเลยค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ราคาเราตั้งไม่แพงนะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Ford Focus ห้า ประตูเครื่องยนต์ สองพัน top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ